สวัสดีครับน้องนโมทำอะไร ทำอะไรอะลูก
กินมาม่า
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับเหรอโอ้โห อืม ชอบชอบกินมาม่าเหรอลูก
ใช่
อร่อยมากใช่ไหม
ใช่
อื้อหือน้องนโมกินมาม่านะครับ <laughs> ของโปรดนโม
อืม
อืม น้องนโมกินข้าวเที่ยงครับเก่งมาก กินมาม่า <laughs> โอ้สุดยอดเลย อืม ทำไมถึงชอบกินมาม่าลูก เพราะอะไร
เพราะว่าอร่อย
เพราะมันอร่อยเหรอ
ใช่
อร่อยมากไหม อร่อยมากไหม อร่อยมากเลยใช่ไหม จะหมดแล้วใช่ไหม กินดีๆค่อยๆตักค่อยๆตัก อ้าว โอเค อ้าวอย่าลืมอะไรพูดสิ อ่ากินให้หมดก่อน
แล้ว
กินกลืนก่อนกลืนก่อนค่อยคุยเวลา
แล้ว แล้วก็ก็ยังไม่เอาเลยนะครับก็ไม่กิน
อืม ต้องกลืนข้าวก่อนเสร็จแล้วค่อยคุย มีอาหารอยู่ในปากอย่าคุย อืมกลืนให้เรียบร้อยก่อน อืมกินจนหมดเลยเก่งมาก อืมค่อยๆตักออกมาเนี่ยมันตักลงมา
พ่อเอาซ้ำเสือปุ๊บ พ่อเอาซ่อมมาให้หน่อย
เอาอะไรนะ
ซ่อม
ไปเอาซ่อมเหรอเดินไปเอง เยี่ยมมากเก่งจังเลย กินข้าวเก่งนะเนี่ย อย่าลืมอะไร
กด กริ่ง
อืมแล้วพูดว่าไง
subscribe
อืมแล้วยังไง ขอบคุณครับไปยัง
ติดตาม
อืม
อืม
อ่ะโอเค
กดแชร์
อืม
แล้วก็กด subscribe
ครับ อ้าวขอบคุณครับยัง
ให้เป็นกำลังใจให้เราหมูเลยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับไปเร็ว อืม